Mission to the Moon. Continue with your mission.
5 minutes good time ช่วงเวลาดีๆใน 5 นาที ยกระดับงานและชีวิตของคุณสู่เวอร์ชันที่ดีที่สุด Level-Up Your Work-Life คอร์สออนไลน์เรียนสด 2 วันจบนะครับสำหรับทุกคนที่อยากทำงานแบบโปรและมีชีวิตที่ Flow พบกับผมรวิศ หาญอุตสาหะและอาจารย์เกตุวดีมารุมุระ เปิดรับสมัครแล้ววันนี้นะครับที่เว็บไซต์ Mission Academy พิเศษซื้อครบ 2 วันรับส่วนลด Mission to the Moon Energy Planner 2026 ไปเลย สวัสดีครับ 5 minutes นะครับคุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ วันนี้จะมาพูดเรื่องการ present งานไม่ได้มีสคริปต์อะไรเพียงแต่ว่าวันก่อนเจอคนหนึ่ง present ดีๆอ่ะเรารู้สึกว่า คนที่แบบเขาเตรียมตัวไม่ใช่เตรียมเนื้อหาอย่างเดียวนะครับเตรียมวิธีการ present มาด้วยเนี่ยพอ present แล้วมันดีเนี่ย มันจับใจมากเลยคือเขามาขายของเราอะนะ ทีเนี้ยก็เลยคิดไปถึงว่าบางที บางคนพอไม่ได้ตั้งใจ present งานโดยเฉพาะเวลามาขายของไม่จะเรียกไม่ตั้งใจก็ไม่ถูกคือ เหมือนไม่ได้เตรียมตัวมาอย่างเต็มที่นะฮะมัน เสียโอกาสจริงเพราะว่า บางครั้งเนี่ยบางทีไม่ได้ขายคนเดียวไงสองคนเนี่ยของเหมือนกัน นะฮะพอๆกันแล้วกันไอ้คนนึงมันเล่าดีกว่า ข้อมูลแน่นกว่าตอบคำถามดีกว่าอีกคนนึงเล่าไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็เสียโอกาสใช่ไหมครับก็น่าเสียดายอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายนะครับทีนี้วันนี้ก็จะมาชวนคุยว่าในความคิดเห็นของผมเนี่ยมันมีอะไรบ้างที่ควรจะต้องคิดในการ present งานนะฮะผมเอาเรื่องแรกก่อนเนื้อหานะครับเนื้อหาเนี่ยเราต้องเตรียมดีอยู่แล้วนะฮะแต่ว่าสิ่งสำคัญของการเตรียมเนื้อหาให้ดีเนี่ยมันไม่ใช่แค่ว่าเราอยากจะพูดอะไร ต้องตั้งคำถามดีว่าคนฟังเขาน่าจะอยากฟังอะไรนะครับซึ่งอันนี้ต้องคิดในมุมของคนฟังละ ว่าเอาแค่ไหนกำลังพอดีบางคนเนี่ยพูดเรื่อง company profile ตัวเองเนี่ยยาวเกินไป ก็ไม่ดีลูกค้าไม่ได้อยากจะฟังเยอะขนาดนั้นพูดสั้นเกินไปก็ไม่ดีนะมันมีแบบว่ามันมีความซับซ้อนตรงนี้อยู่ต้องดูว่าขนาดไหนกำลังพอดีพอดีนะครับ ถ้าเอาง่ายๆเนี่ยยิ่งคนฟังคุณยิ่ง senior เท่าไหร่เนี่ยพยายามพูดให้สั้นเข้าไว้เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนที่ senior เนี่ยมักจะเวลาน้อยฮะเพราะฉะนั้นเขาจะอยากฟังอะไรที่มันกระชับหน่อย นะครับวิธีการถ้ามีเวลานะ อยากให้ไปลองพูดกับคนที่ senior เหมือนกันสมมติว่าคุณต้องไป present งานลูกค้าที่ senior มากๆเนี่ยลองไปพูดกับ คนที่ senior เหมือนกันที่เป็นคนอื่นอาจจะเป็นญาติพี่น้องเราหรือว่าหัวหน้าเราที่บริษัทก็ได้ว่าฟังเสร็จแล้วเนี่ยเขารู้สึกว่ามันเยอะน้อยเกินไปยังไงเริ่มต้นจากตรงนี้ก่อนนะครับอันที่2ครับสไลด์เนี่ยต้องทำมา รวมถึงเนื้อหาด้วยนะครับ แต่โดยเฉพาะสไลด์เนี่ยต้องทำมาสำหรับคนที่ background ไม่เยอะในเรื่องนั้นก็ฟังรู้เรื่องนะครับนอกจากว่าอันนั้นเป็นงานที่ต้องไปพูดกับคนที่เขารู้เรื่องเทคนิคลึกๆจริงๆเช่นถ้าคุณเป็นคนที่มาสายลึก tech จัดวิทยาศาสตร์หรือเทคโนโลยีจัดแล้วไปพูดให้คนในสายเดียวกันฟังซึ่งเขารู้เรื่องอยู่แล้วเหมือนกับหมอคุยกับหมอเงี้ยสมมตินะฮะยกตัวอย่าง โอเคอย่างนั้นลึกได้นะจะ โอ้โหซับซ้อนแค่ไหนก็เอาเลยเต็มที่แต่ถ้าต้องไปพูดให้คนทั่วๆไปฟังเนี่ย ให้อนุมานไว้ก่อนเลยว่าเขาไม่ค่อยรู้เรื่อง แล้วเราจะทำไงอะนะฮะก็ถ้ายกตัวอย่างหมอก็เวลาคล้ายๆกับเวลาหมอคุณหมอคุยกับคนไข้อะนะฮะ คุณหมอก็ต้องอธิบายเรื่องการทำงานของฮอร์โมนอย่างเงี้ยให้กับ ผมผู้ซึ่งไม่มีความรู้เรื่องนี้เลยเนี่ยฟัง แล้วก็รู้เรื่องภายใน10นาทีอย่างเงี้ยนะนั่นคือคุณหมอที่ดีใช่ไหมครับ ก็คืออย่างนั้นนะวิธีการก็คืออะไรคล้ายๆอย่างนั้นตัวเนื้อหาที่เราเตรียมไปซึ่งปัจจุบันนี้ก็ยังคงใช้สไลด์อยู่เนี่ยนะครับไม่มีถูกผิดอะไรนะแต่ว่าพยายามทำให้น้อยแต่มากเข้าไว้ก็คือว่า สมมุติว่าเราจะทำตาราง มี30บรรทัดอย่างเงี้ยมันไม่ดีนะฮะ ส่วนใหญ่เพราะฉะนั้นอาจจะทำเป็นรูป แทนนะฮะ มันจะมีเว็บไซต์ที่ทำพวกอินโฟกราฟิกเก่งๆอะนะฮะลองเข้าไปดูไอเดียได้ยกตัวอย่างเช่นสมมติบอกว่าดูส่วนแบ่งการตลาดเนี่ยแทนที่จะทำเป็นแบบ ตารางหรือแบบ pie chart ซึ่งดูยากมากเนี่ยมันมีวิธีการทำแบบหลายแบบมากเลยนะฮะลองเข้าไปดูได้เนี่ยว่าเฮ้ยมันมีวิธีไหนที่น่าใช้บ้างนะครับพอคุณทำรูปน่าสนใจทำ visual น่าสนใจเนี่ย การพูดคุยก็จะง่ายขึ้นนะครับลองไปดูเดี๋ยวนี้มันมี AI ช่วยด้วยนะ Napkin AI อะไรเงี้ยนะฮะลองไปให้มัน explore ดูได้นะครับว่าทำอะไรได้บ้างนะฮะอันที่3ครับตัวเลข และเนื้อหาเนี่ย ระวังอย่าผิด สูตรด้วยอ่ะไอ้อย่างนึงสูตรผูกสูตรอ่ะ ทำไมถึงพูดเรื่องนี้บ่อยมากนะฮะเพราะว่า เวลาคุณทำตัวเลขผิด มันชวนสงสัยในความถูกต้องของตัวเลขที่เหลือทั้งหมดเลย คุณทำผิดแค่อันเดียวนั่นแหละแล้วเขาจิ้มออกมาได้เนี่ยนะฮะหรือว่าอันนี้ present งานภายในก็ควรต้องระวังเหมือนกันนะเวลา present ให้หัวหน้าตัวเองฟังอะแล้วเขาจิ้มออกมาได้อะว่าตัวนี้ผิดอะนะฮะความน่าเชื่อถือของตัวเลขที่เหลือเนี่ยมันจะน้อยลงทันที และจะน้อยลงไปอีกถ้าคุณแก้ไม่ได้นะเดี๋ยวนั้น ถ้าเรารู้ว่ามันผิดเพราะอะไรแล้วเราก็อันนี้ผูกสูตรผิดสมมตินะแล้วเราแก้ฟึบๆเสร็จแล้วดูแล้วให้ถูกหมดโอเคอย่างเงี้ยโอเคนะครับแต่ถ้าเกิดเราไม่เข้าใจสิ่งเรากำลังพูดดีพอเนี่ยบางทีเราแก้ไม่ได้ เพราะเราไม่รู้จะแก้ตรงไหนนะฮะ กลายเป็นว่าที่เหลือทั้งหมดน่ะ บางทีอาจจะจบตรงนั้นเลยก็ได้นะหมายถึงว่าการพิจารณาเนี่ยหยุดแล้วตรงนั้นนะครับ ประเด็นที่4เนี่ยคือการตอบคำถาม แม้จะเตรียมสไลด์ไปพูดไม่ต้องเยอะแต่สไลด์ที่เหลือที่เตรียมไว้เนี่ยเตรียมไว้ตอบคำถามดีมากเมื่อไหร่ก็ตามที่ลูกค้าถามคำถามมานะฮะแล้วคุณสามารถตอบได้โดยการ นี่ค่ะรูปสไลด์รูปนี้นี่ครับสไลด์เป็นอย่างนี้นะครับสไลด์อันนี้เป็นที่ตอบคำถามพี่อันนี้จะช่วยมากๆนะครับเพราะฉะนั้นสมมุติว่าเราเตรียมสไลด์ไปพูด15แผ่น นะฮะควรมีอีกประมาณเท่าๆกันอะในการเตรียมไปตอบคำถามซึ่งเราก็พอจะเดาได้แหละเนอะว่าคำถามมันจะเป็นอะไร อีกอันนึงนะครับเลือกใช้ตัวอย่างที่เหมาะสมในปริมาณที่เหมาะสมเนี่ยดีนะครับยกตัวอย่างเช่นวิดีโอเพื่อจะโชว์อะไรบางอย่างหรือตัวอย่างของคนอื่นก็ได้นะฮะดีแต่ว่าเยอะเกินไปไม่ดี นะฮะเยอะเกินไปไม่ดีสุดท้ายครับ เรื่อง เขาเรียกว่า general hygiene นะเรื่องทั่วๆไปการแต่งกายการเล่นโทรศัพท์การนู่นการนี้ระวัง บางทีเนี่ยบางคนเขาซีเรียสเรื่องพวกนี้มากโดยที่เจ้าตัวเขาไม่รู้ตัวเหมือนกันแต่เขาไม่ชอบเราเพราะเรื่องพวกนี้อย่าไปพลาดด้วยกันที่แบบลูกค้าบอกว่าดูไม่ตั้งใจ present เลยเห็นเล่นโทรศัพท์ตลอดอย่างเงี้ยนะ ต้องระวังพวกนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย คือเราทำงานเก่งเป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้วนะฮะแต่ว่าการนำเสนอนี่เป็นเรื่องที่สำคัญไม่แพ้ทำงานเก่งนะผมยืนยันแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งนะที่ต้องทำ เพราะท้ายที่สุดแล้วครับทุกอย่างมันไม่ได้เป็นชิ้นๆแยกกันมันต่อเนื่องกันไปหมด เราทำงานเก่งนำเสนอดี สิ่งที่อยากทำก็สำเร็จง่าย ขอบคุณที่ติดตาม 5 minutes นะครับสวัสดีครับ
Mission to the Moon. Continue with your mission.
5 minutes good time ช่วงเวลาดีๆใน 5 นาที